ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะของขาหมูต้มโค้กหรือว่าขาหมูตุ๋นโค้กของเรานะคะ ก็จะมีผักคะน้า ขาหมูเผาหรือว่าย่างนะคะ เพื่อให้น้ำมันเขาออกนะคะ อย่างนี้นะคะนี่ป้าเพิ่งย่างจะย่างเตาไฟหรือว่าเตาอบได้หมดเลยนะคะ น้ำสะอาด ไข่ต้ม ผักกาดดอง ต้มน้ำทิ้งไปหนึ่งน้ำนะคะ หั่นแล้วก็เอาไปต้มน้ำทิ้งไปหนึ่งน้ำนะคะ เพื่อให้ไอ้ที่น้ำที่แช่เขานะคะ ที่เป็นสารอะไรไม่ดีหรือว่าเปรี้ยวเกินเนี่ยออกไปนะคะ แล้วก็รากผักชี ซีอิ๊วดำ กระเทียมบุบ เกลือ ซีอิ๊วขาว ผงพะโล้ จะใช้แบบเป็นรสดีหรือว่าคนอผงพะโล้ได้หมดเลยนะคะ เม็ดพริกไทยจะดำหรือขาวได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนี้นะคะ เอาขาหมูของเรา นี่ค่ะ ลงมาในหม้อที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วย น้ำสะอาด จากนั้นนะคะก็ตามด้วยเม็ดพริกไทยนะคะ เกลือ กระเทียมบุบ รากผักชี แล้วก็โค้กของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใครจะใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็ตุ๋นไปไฟกลาง ใช้ไฟกลางนะคะ ต้มไปจนเดือด จนน้ำเราเดือดนะคะอ๋ออย่าลืมนี่ด้วยนะคะ ผงพะโล้ค่ะ ใส่ลงไปด้วยเลยพร้อมกันเลยนะคะ ผงพะโล้ส่วนวิธีเตรียมไข่ของเรานี่นะคะ เราก็นี่ค่ะ เอาไข่ของเราเทนี่นะคะ มาแล้วก็เทซีอิ๊วดำลงไปนะคะ นี่ เห็นไหม แล้วก็คลุกเลยนะคะ คลุกกับซีอิ๊วดำเลยไข่ของเรา แล้วก็ทิ้งไว้ค่ะ จะเอามาทีละอันมาคลุกคลุกคลุกตรงถ้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาที่แฟนทางบ้านสะดวกเลย นี้ก็มาดูส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีนี่นะคะพริกชี้ฟ้าแดง ส้มเหลืองใช้ได้หมดเลยนะคะ เอาที่ชอบเลยนะคะ กระเทียม น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำต้มสุกนะคะ หรือว่าน้ำสะอาดก็ได้นะคะ เกลือ น้ำตาล เอาส่วนผสมทั้งหมดมาโขลกแล้วก็ ใครจะปั่นอย่างป้าก็ได้นะคะ จัดไปเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบ เอาที่ชอบเลยนะคะ ป้าก็จะปั่นเอานะคะ ง่ายๆ ค่ะ หลังจากที่เราต้มมาจนน้ำของเราเดือดพล่านแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยนะคะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงมาเลย คือชอบให้ขาหมูสีออกเข้มมากๆก็ เพิ่มมาซีอิ๊วดำได้นะคะ แล้วทีนี้ก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เราปรุงรสเพิ่มที่หลังได้นะคะ ส่วนใครอยากให้หวานๆก็เติมน้ำตาลเพิ่มได้เลยนะคะ ทีนี้ก็เคี่ยวเข้าไปจนกว่าขาหมูของเราจะเปื่อยนุ่มนะคะ นี่เคี่ยวไปเลยนะคะ ด้วยไฟกลางนะคะ กลางไปหาอ่อน นี่ค่ะ หลังจากที่เรา เคี่ยวมาสักพักแล้วนะคะ คิดว่าเนื้อหมูน่าจะสุกแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เปื่อยดีมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราก็เอานี่นะคะผักกาดของเราที่หั่นชิ้นแล้วก็ต้มน้ำทิ้งไปหนึ่งน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาลงไปตุ๋นด้วยเลยนะคะ เขาจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ ยิ่งตุ๋นนานยิ่งอร่อยนะคะผักกาดเนี่ย นี่ค่ะ ลงไปเลย พอดีถ้วยเมื่อกี้มันใส่ไม่พอค่ะป้าก็เลยมาเก็บไว้ตรงนี้ ก็ตามด้วยไข่ อุ้ย โทษค่ะ ตามด้วยไข่ต้มนะคะ พอดีมันลื่นค่ะ นี่ค่ะ เอาไปตุ๋นเลย ตุ๋นไปพร้อมกันเลย ก็จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ คือน้ำโค้กเนี่ยนะคะ จะทำให้เนื้อหมูของเราเขาเปื่อยเร็วมากนะคะ ขาหมูของเราเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม น้ำก็น่ากินด้วย แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะ ต้นคะน้านะคะ ใส่ไปทั้งต้นเลย ใส่ไปด้านบนนะคะ เพราะคะน้าก็จะนั่นเร็วกว่า ใส่ไปเลยค่ะ ตามจำนวนที่เรา จะทำกินเลยนะคะ ใส่ไปทั้งต้นแบบนี้นะคะ นี่เราก็เคี่ยวเข้าไป ด้วยไฟกลางนะคะ กลางไปหาอ่อน ค่อยๆเคี่ยวเข้าไป ป้าก็จะปิดฝาหม้อตุ๋นเข้าไป เคี่ยวไป ถ้าตุ๋นไปสักพักนะคะถ้าเห็นว่าคะน้าเขาแบบเหมือนจะทรงเละไปหรือว่าอะไรแฟนทางบ้านสามารถตักขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลยนะคะ นี่นะคะ พอเราตุ๋นมาสักพักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะคะน้าของป้าน่าจะได้ที่แล้วเดี๋ยวป้าจะคีบคะน้าขึ้นก่อนเลย หมูก็น่าจะได้ที่แล้วมั้งคะ นี่ค่ะคะน้าขึ้นก่อนเลย แต่ถ้าใครชอบให้นิ่มๆมากๆก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีรากผักชีติดมาด้วย นี่ค่ะ หมูก็จะเนื้อเขาจะย่นๆแบบนี้นะคะ ได้ที่แล้วนะคะ หมูของป้าเพชรซี่โอเค ตักขึ้นสับจัดเสิร์ฟเลยนะคะ ไข่ข้าวโพดเลย
Okay.
นี่โอ้ยยุ่ยมาก ยุ่ยมากๆ ร้อนด้วย กระดูกร่อนดีมาก ร้อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขาหมูตุ๋นโค้กของเราถูกใจลุงคริสแน่นอนค่ะ แล้วก็ยุ่ยดีมากเลยนะคะ นี่คือแบบเห็นไหมที่ป้าสับแบบโอ้โหกระดูกร่อนออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ โอเค อันนี้น้ำจิ้ม ของลุงคริสหิวค่ะ
Cannot wait. <sighs>
โอเค พอดีอ่ะตุ๋นมันจะป้าไม่มีหม้อแรงดันค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ก็มีน้ำจิ้มอ่ะ3รส ส่วนลุงคริสก็เป็นน้ำจิ้มที่ป้าทำให้ดูนะคะ น้ำจิ้ม3รสก็กระเทียม รากผักชี พริก น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว ปรุงรสตามชอบ เคลียร์
So.
อันนี้น้ำราด
เอาไข่ไหม
ไม่เป็นไร
ไข่ต้ม
you take care yourself อันนี้น้ำแห้งเชีย น้ำแห้งเหลือเกิน หมูมันต้องฉ่ำๆ คือป้าไม่ใส่ป้าใส่น้ำตาลที่หลังช้อนหนึ่งนะคะ เพราะว่าในโค้กเขาก็หวานอยู่แล้ว ส่วนแฟนทางบ้านชอบให้หวานมากก็จัดไปเลยนะคะ
This is spicy sauce.
เอาไม่ baby sauce little baby อันเนี้ย spicy เนี่ย seafood เนี่ย
You call me baby?
yes baby แก่เฟสไง <laughs> <laughs> อะไรโอเคใช่
Mmm.
อร่อยใช่ไหม
Good.
หมูต้องฉ่ำๆนะคะ นี่ค่ะหมูน้ำที่ป้าใส่ไปป้าไม่เติมเพิ่มเลยค่ะตุ๋นเคี่ยวไปใช่ซอสอร่อยใช่ไหม
Sauce is good.
ลุงคิดบอกซอสอร่อยมากต้องฉ่ำๆ
Mm. Very good. Very, very good.
นี่เอามาลากเลยป้า
Oh.
อร่อยใช่ไหมล่ะ อร่อยจุงจุงบุย
Everything harmonic.
Harmonic คือกลมกล่อมนะคะ
Mm-hmm.
ที่บอกว่ากลมกล่อมมาก คือรสชาติกลมกล่อมจริงๆ
ไข่ต้มพะโล้
อือฮึ
พะโล้ Oh, พะโล้ oh, พะโล้
อือฮึ
Yeah. <laughs> One that.
ฮัลโหล
Ah, พะโล้ Okay.
ผักชี
Mm. Mm.
You can try chili.
No, it's okay. I believe you is spicy.
อือฮึ
Mm.
ผักชีนี่จะเน่าง่าย ซื้อมาเนี่ยเก็บได้วันสองวัน ถ้ายังไม่ได้ล้างนะคะ เขาบอกว่าให้ พันผ้าขาวไว้
Perfect.
เนื้อหมูอร่อยมาก
Mm. I think this sauce they never give you on them when you buy that on the in the market. No. Mm.
อร่อยใช่ไหม มันเป็นคู่กันนะคะสำหรับคนกินไม่เผ็ด แต่ว่าป้าต้อง อันนี้เอาไม่อยู่
Very good.
ต้องซีฟู้ด รสชาติอร่อยเนาะ อันนี้คะน้าลุงคิดบอกว่า
What's that? Come on.
คะน้า
Mm.
ลุงคิดบอกไม่ต้องสับ จะยกต้น อุ้ย บอกว่ายกต้นเลย นี่
Oh. Mm.
คะน้านี่อร่อยนะ เขาจะเข้ากันนะคะ กับขาหมู
Thanks. Mm-hmm.
อุ้ยลองดูนะคะ ต้มโค้กนะเนี่ย อันนี้โค้กอ่ะ มันแบบว่ามันอร่อยนะคะ นี่
Mm. Mm.
ใช่ไหม
Mm-hmm.
เลิศสแมนแตน
Mm.
So soft.
นุ่ม
Love it.
นุ่มจริงค่ะ แต่คำใหญ่เวอร์ไหมเนี่ย เอามา วิดผัดผักอีนักนะ ผักสดลุงคิดจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเอามาตุ๋น เอามาผัด เอามาต้มลุงคิดจะกิน อันนี้นะคะ เมนูนี้นะ แบบนี้นะคะ ทำทั้งทีทำได้หลายขาไปเลยค่ะ เก็บไว้ได้กินได้นานด้วย หรือไม่ก็แจกเพื่อนบ้าน เพราะว่าจะทำขาเดียวสองขา หรือว่าชิ้นอย่างเงี้ย หรือทำ 4-5 มันก็ใช้เวลาตุ๋นไม่แตกต่างกันนะคะ ป้าก็ตุ๋นไม่นานนะ เมื่อมันเปื่อยเร็วขึ้นอ่ะ ปกติมันจะตุ๋นนานกว่านี้ พอใส่โค้กแล้วมันสุกเร็วขึ้น อร่อย
We can give for our Puan too.
อือฮึ
Have a lot.
ใช่
Nice.
Still have two ชิ้น big เดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนลุง
Mm-hmm.
เอาลิ้นจี่มาฝากป้า ไม่ใช่ลิ้นจี่ลำไย กินหมดไปแล้ว เอามาฝากเมื่อคืนก็ฟาดหมดทั้งเมื่อคืน คิดกินใหญ่เลยค่ะคิดชอบไหม
ชอบมาก
คิดชอบมาก
This sauce today, I love it because it's not so spicy. It's perfect. It matched with the pork leg. It's really good. 99.99 stars.
Thank you.
9.999999 10ก็ไม่10เนาะ เส้นทรายแค่เนี้ย เท่าเม็ดทรายไม่รู้เก็บไว้ทำไม อือฮึทำไมไม่ keep 10 keep forward
Keep for we will see.
โอเค นี่นะคะ น้ำจิ้มของป้านะคะ
Today you will have a really good story in the Chutian Lao. Really good. You tell me before quickly.
วันนี้นะคะ ที่ช่องจุดเทียนเล่านะคะ ชีวิตของคนโลภมาก ผลสุดท้ายจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องนี้สนุกมาก ชีวิตของคนโลภมาก สุดท้ายจะเป็นยังไง ใครสนใจก็ไปฟังได้ที่ช่องจุดเทียนเล่าอาจจะ ดึกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า พอดีตอนเย็น ต้องไปธุระนิดนึงนะคะ อาจจะอัพโหลดเลทนิดนึง อุ้ย มีไข่ด้วยนะลุงเนี่ย
Huh?
เอาไหม
No, no, still have. Thank you.
โอเค
Got this for you.
ของมาส่งบ้านนี้มั้งคะ ก็ หมา <laughs> โอเคนะคะ เนาะ หมาเห่าค่ะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ ป้าเพชรซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ น้องทางบ้านขอมาค่ะนานแล้วนะคะ บอกว่าป้าเพชรซี่อยากให้ทำขาหมูต้มโค้กนะคะ ป้าทำให้แล้วจัดให้แล้วนะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ มาลองดูนะคะ แล้วลองเอาไปทำดูนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ รับรองอร่อย ใครกินก็อร่อย เอาไปให้ใครเขาก็ชมแน่นอนนะคะ อร่อยไหม you think you เพื่อนชอบไหม
อร่อยมาก
you เพื่อน
I love.
ก็ต้อง love แน่นอนนะมันอร่อยมาก
Yeah, sure.
มันกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ แล้วทำให้หมูยุ่ยดีมากเลยนะคะ โค้กเนี่ย เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้พอเดี๋ยวคิด <laughs> จะกินอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ Thank you for watching.
ย ทำดูนะคะ อร่อยมากๆเลย ขอบคุณค่ะ